สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะพี่น้อง หนูสิพามาทำแกงกะหรี่ไก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงกะหรี่ไก่ที่จริงเนี่ยหนูก็เคยลงไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คลิปเก่าๆพุ้นค่ะ ทีนี้ก็วนเวียนมาอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีน้ำพริกนี่นะคะพี่น้อง พริกแกงกะหรี่ค่ะ ก็เลยอยากจะเฮ็ดกินอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีสะโพกไก่เนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมใหญ่เนาะค่ะ หอมใหญ่นี่ก็แล้วแต่เฮามักหั่นแบบใดก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกผงกะหรี่ อันนี้คือซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ แล้วก็กะทิหน่อยนึงค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ แกงกะหรี่ไก่นะคะพี่น้อง ก็บ่ยุ่งยากอีหยังปานใดนะคะพี่น้อง มันสิยากแต่ตอนเคี่ยว เพราะว่าพวกหนูนี่สิกินแบบว่าเปื่อยเลยค่ะพี่น้อง สิบ่กินพอแข็งๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูสิลงมือเคี่ยวพริกแกงกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันพอหอม พอผัดได้ก็พอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดพริกแกงผงกะหรี่จนกว่ามันสิหอมขึ้นมาค่ะพี่น้อง หอมผงกะหรี่ขึ้นมาหวนๆนะคะพี่น้อง แซ่บ กินแกงกะหรี่นะคะพี่น้อง แกงกะหรี่ไก่นี่ค่ะ ต้องมีน้ำอังจาดนะคะพี่น้อง เพื่อจะบ่ให้มันเลี่ยนค่ะ เพราะว่าแกงกะหรี่สิบ่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะ แกงกะหรี่ไก่นี่สิบ่มีรสเปรี้ยวคือมัสมั่นค่ะ มัสมั่นนี่สิมีเปรี้ยว มีหวาน มีหยังค่ะพี่น้อง แต่แกงกะหรี่สิหวานมันซื่อๆค่ะ เค็มค่ะ สิบ่มีเปรี้ยวนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ พอมีกลิ่นหอมแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะเติมกะทิลงไป นี่ค่ะ เติมไปผัดให้แตกมันนิดๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆให้กะทิแตกมันค่ะพี่น้อง ค่อยใส่ไก่ลงไปค่ะ นะคะ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งตอนกะทิแตกมันหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนนี่หนูเฮ็ดกับข้าวแรกๆเลยค่ะพี่น้อง แรกๆนี่หัดเฮ็ดกับข้าวค่ะ สิบ่ฮู้ว่าการแตกมันของกะทิคือแตกแบบใดค่ะ สิบ่ฮู้ว่ามันแตกมันแบบใดค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ พอมาเฮ็ดกับข้าวเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถึงฮู้ว่านี่คือการแตกมันของกะทิค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูสิเคี่ยวอีกหน่อยนึงค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันดีแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ไก่ลงไป ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนมันฝรั่งกับหอมใหญ่นี่หนูจะใส่หลังสุดค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่ต้องการให้มันเละเนาะค่ะ ให้มันเป็นชิ้นๆ นะคะพี่น้อง จะเคี่ยวไก่จนกว่าได้ที่แล้วค่อยจะใส่มันฝรั่งกับหอมใหญ่ลงไปค่ะ เติมหางกะทิที่เหลือค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง การที่เฮาใส่กะทินะคะ แทนน้ำ มันสิเฮ็ดให้น้ำซุป น้ำไก่ น้ำกะหรี่ ผงกะหรี่เฮานี่ค่ะพี่น้อง จะมีความหวานมันกลมกล่อมขึ้นกว่าเดิมค่ะ ถ้าเฮาใส่แต่น้ำลงไปอะ มันสิบ่มีความมัน ความหอม ความหวานของกะทิเนาะค่ะพี่น้อง แต่เฮาบ่มีกะทิสด เฮาก็ใส่กะทิกล่องจั่งซี้ล่ะดีแล้วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูสิเคี่ยวไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง แล้วค่อยมาเบิ่งตอนที่ไก่มันได้ที่แล้ว หนูค่อยสิเอามันฝรั่งกับหอมใหญ่ใส่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหนูเคี่ยวไก่มาได้ประมาณ 45 นาทีเนาะค่ะ หนูก็จะพามาทำ มาใส่ค่ะ เอามันฝรั่งใส่ลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มันฝรั่งลงไปเคี่ยวอีกประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ เพราะว่ามันฝรั่งกับหอมใหญ่มันสิสุกบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้แล้วหนูสิพาปรุงเลยค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้อง บ้านหนูช่องหนูนี่ขาดบ่ได้ก็คือผงปรุงรส <laughs> เฮ็ดอีหยังก็ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้อง มันนัวค่ะ ใส่แล้วแซ่บนัวค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้ แล้วแต่เฮามักนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูจะใส่น้ำปลาเอาดีกว่าค่ะ นะคะ แล้วก็เพราะว่าพริกแกงเนาะค่ะ พริกแกงผงกะหรี่อะ มันมีรสอยู่แล้ว มีรสเค็มรสหยังอยู่แล้วค่ะ เฮาก็ใส่ผงปรุงรสไปนำอีก เฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่น้ำปลาหลายนะคะพี่น้อง เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็เพิ่มความหอมโดยการเติมผงกะหรี่ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เติมผงกะหรี่ลงไปอีกหน่อยนึง เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่ามันฝรั่งสิสุกค่ะพี่น้อง ก็ค่อยใส่หอมใหญ่ลงไป แล้วก็ชิมรส แล้วก็ปิดไฟแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิให้เบิ่งตอนที่มันแล้วเลยค่ะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปบ่มีหยังแล้วค่ะ เฮาปรุงรสแล้ว ใส่น้ำปลา น้ำตาล ใส่อิหยังแล้วเรียบร้อย ก็เหลือแต่หอมใหญ่ค่ะ พอใส่หอมใหญ่แล้วเรียบร้อย สุกแล้วปิดไฟกินได้เลยค่ะพี่น้อง ก็บ่ยากเนาะค่ะ ถ้าหนูจะให้เบิ่งตอนใส่หอมใหญ่อีก มันก็บ่มีขั้นตอนอีหยังค่ะพี่น้อง ก็แค่ใส่หอมใหญ่ให้มันสุกแล้วก็ปิดไฟซื่อๆ ค่ะ ก็เลยสิเคี่ยวมันฝรั่งให้สุก ก็ให้เบิ่งตอนสำเร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งตอนแล้วกันอีกรอบนึงจ้า เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหนูเคี่ยวมาได้ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ หลังที่จากหนูใส่หอมใหญ่ลงไป หนูก็เคี่ยวต่ออีก 30 นาทีก็เป็นชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ รสชาติหน้าตากำลังพอดีเลยค่ะพี่น้อง กำลังแซ่บ สิมีหวานๆ มันๆ นิดๆ แล้วก็เค็มหน่อยๆ ค่ะ บวกกับนี่ค่ะ มันฝรั่งกับหอมใหญ่เนาะค่ะ หนูก็สิบ่ให้เปื่อยปานใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวดูให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ แกงกะหรี่ไก่ของหนูค่ะพี่น้อง สูตรบ้านๆ ง่ายๆ เนาะค่ะ บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำพริกก็ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ อย่างอื่นก็เฮาก็ซื้อมาไว้ อันนี้คือง่ายตรงที่เฮาบ่ต้องใส่น้ำบักขามเปียก ใส่ปรุงรสอีหยังให้ยุ่งยากค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่กะทิลงไปแค่นั้นค่ะ มันจะมีความหวานความมันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูที่เพิ่มความอ้วนนะคะ บอกง่ายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็สิเลี่ยนๆ เนาะค่ะ สำหรับคนบ่มักเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเลี่ยนๆ บ่เป็นตากิน แต่ว่าเฮาสิตัดความเลี่ยนด้วยน้ำอังจาดเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือหนูเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่สิบ่ทันได้กินเลยค่ะ สิถิ่มไว้คืนหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยสิกินอีกมื้อใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขึ้นโต๊ะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้คือทำให้เบิ่งซื่อๆ ว่าวิธีทำแกงกะหรี่ไก่ของหนูนี่เฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้อง ซุเทื่อหนูเฮ็ดนะคะพี่น้อง หนูสิเว้าให้ฟัง หนูบ่ได้ใส่น้ำกะทิ เพราะว่าหนึ่ง ย้านมันอ้วน สอง มันบ่มีค่ะ แต่ว่างวดนี้ซื้อกะทิมาตุนไว้หลายแฮงค่ะ ก็เลยเอากะทิใส่แทนน้ำก็มีค่ะ ใส่ผสมกับน้ำค่ะพี่น้อง รสชาติก็สิแซ่บกว่าทุกงวดที่เฮ็ดมาค่ะ เพราะว่ามันจะมีความหวานความมันของกะทิเนาะค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะ หนูก็สิให้เบิ่งแบบจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เฮ็ดถิ่มไว้คืนหนึ่ง มื้ออื่นค่อยสิได้กินเนาะค่ะ แล้วค่อยสิได้เบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพากันได้ค่ะ ก็พยายามสิตอบทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกับทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็ยุ่งแน่เนาะค่ะ แล้วงานแล้วการละมา หนูก็สิมากลับเบิดทุกคนค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ